โควิดมา นักท่องเที่ยวก็หายหมด แล้วเราจะฝึกภาษาอังกฤษกับใครได้เนี่ย วันนี้ครูมี application ดีๆ มาแนะนำในการฝึกภาษาอังกฤษค่ะ ไปดูกันเลย Hello everyone. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cool Kids Speak English ค่ะ วันนี้นะคะ ครูมี application ดีๆ มาแนะนำสำหรับใครที่กำลัง หาวิธีการฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่ แต่หาคู่สนทนาไม่ได้ ไม่มีน้องหมาฝึกพูดด้วย ไม่มีน้องแมวฝึกพูดด้วย application นี้ช่วยได้แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นต้องไปดาวน์โหลด application กันก่อนนะคะสำหรับเครื่องที่ใช้ Android นะคะ อย่างครูครูก็จะไปที่ Play Store แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นของ iOS เนี่ย มันจะมีหรือเปล่า ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะ ชื่อ application ว่า English Conversation อันนี้ครูพิมพ์ไปแล้วนะคะ มันเลยขึ้นมา ก็คลิกกดเข้าไปเลยนะคะ application นั้นนะคะ ก็คือที่ครูพูดถึงนะคะ ก็คือตัวนี้เอง ตัวนี้นะคะ English Conversation Practice นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไง กดเข้าไปเลย พอดีครูติดตั้ง application นี้ในเครื่องแล้วนะคะ ส่วนใครยังไม่ติดตั้งก็กด install เข้าไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูข้างในกันค่ะ ว่าใน application หน้าตาเป็นยังไงบ้างอ่าอันนี้นะคะจ้าดามาแล้วนะคะ นี่อยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ข้างในแอปนะคะ มันก็จะมีหัวข้อต่างๆ ให้เราฝึกเยอะแยะเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะ Trips and vacations นะคะ มี twenty conversation มี ยี่สิบ กว่าบทสนทนาให้เราฝึกเลยนะคะ Eating related topics นะคะ Family and friends Daily life นะคะ มีเยอะเลยนะคะ มีหลายบทสนทนามากๆนะคะ ดังนั้นฝึกไปได้เลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกกันดูนะคะ ครูเลือกเป็น Daily Life แล้วกันนะคะ เข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปข้างในนะคะ มันก็จะมีบทสนทนาต่างๆตามสถานการณ์นะคะ วันนี้เราจะมาฝึก ช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นกลัวๆนะคะ เราก็จะมาฝึกพูดไว้ก่อนแล้วกัน ครูเลือกเป็นตัวนี้นะคะ Supermarket Talk with Friend นะคะ เข้าไปดูข้างในกัน อ่า ก่อนจะเข้าแอปนะคะ ก็มันก็จะมีโฆษณานะคะ เป็นเรื่องปกติสำหรับแอปฟรีนะคะ เราก็ดูให้เขานิดนึงนะคะ แล้วก็กดออก อันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในแอปของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน application นะคะ มันก็จะมีหัวข้อเป็น listen เป็น quiz นะคะ oops เดี๋ยวลบก่อน แล้วก็มี practice นะคะ แล้วก็มี record อ้าวเกลือมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ listen ก็คือเราก็จะมาฟังเขาพูดกันนะคะ มันก็จะมีสองคนคุยกันนะคะ มี A กับ B นะคะ เขาจะพูดสนทนาให้เราฟังก่อน เราก็จะมาฟังเขาก่อนนะคะ ว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างนะคะ โดยมี dialog ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เราก็ฝึกพูดตามออกเสียงตามเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อน วิดีโอค่อนข้างยาวนะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะว่า application นี้ดียังไง น่าใช้ยังไงบ้างนะคะ แล้วพบกันค่ะ